สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือหญ้า เนเปียร์แคระนะครับ ก็ สำหรับเนเปียร์แคระนี่ สวยงามเลยครับช่วงนี้นะฮะ เห็นไหม สวยงามมากครับ เขาจะ เป็นหญ้าที่ คล้ายๆหญ้าหวานนะครับเป็นพุ่ม นะฮะเตี้ยนะครับไม่สูงมาก นะครับ สำหรับต้นของเขาเดี๋ยวจะให้ดูต้นนะครับ นี่ฮะ เขาจะเป็นกอนะครับ กอ เห็นไหม ที่เหมือน นะเหมือนหญ้าหวานนะครับ นะฮะ เวลาตัดออกมาแล้วเนี่ย ท่อนเขาจะ คล้ายๆหญ้าหวานนะครับ เมื่อเช้านี่ตัดไป 3-4 กอนะครับนี่ครับ รอยที่ตัดนะ ส่วนว่าตัด เราต้องตัดให้ ชิด โคนนะครับ เมื่อเช้านี่ตัดไป ประมาณ4 กอนะครับได้ทั้งหมดไป150ท่อนนะครับ ก็ ลูกค้านะครับ สั่งมานะฮะ ลุงอิดก็เลยตัดนะครับเมื่อเช้านี้ ก็ เดี๋ยวน่าจะได้ส่ง วันจันทร์นะครับ ก็สั่งมา300ท่อนนะครับแต่ว่าเมื่อเช้านี้ตัด ใช้เวลาว่าง ช่วงเช้านะแดดยังไม่ออกนะครับตัดได้150ท่อนเดี๋ยวจะให้ดูผล หลังจากที่เราตัดแล้วเราถอนเป็นท่อนแล้วนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่า เขาจะเป็น ข้อตาถี่ๆเหมือนหญ้าหวานเลยนะครับ เหมือนหญ้าหวานนะฮะ อันนี้ก็ เอามา แช่น้ำไว้นะครับเพราะว่า น่าจะได้ส่งวันจันทร์นะครับก็เลย แช่น้ำแล้วก็เอา ผ้าคลุมไว้นะครับ เห็นไหม ท่อนสวยๆนะครับ สีขาวงามอวบเลยนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วง หน้าฝนนะครับ ท่อนก็จะอวบขาวตาม ปริมาณน้ำที่ได้รับ ถ้าออกจะหน้าแล้งหรือหน้าหนาวนี่ก็ ถ้าไม่มีฝนก็ ท่อนก็จะเขียวนะครับ อันนี้ ต้นมันยังไม่ ใหญ่ไม่สูงมากนะครับ ถ้าเข้าหน้าหนาวเนี่ยต้นก็จะ เรียวเล็กนะครับแล้วก็ออกดอก นะครับจะเห็นว่าสวยงาม นะครับ เห็นไหม นะฮะ เดี๋ยวให้ดูไกลๆนิดหนึ่งนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็มี เนเปียร์แคระนะครับ นรกจักรพรรดิแล้วก็ ท้ายเขื่อนนะครับ ท้ายเขื่อนนี่ก็ น่าจะจำหน่ายได้แล้วนะส่วนนรกจักรพรรดินี่ก็ รอออเดอร์เข้ามานะครับ ท้ายเขื่อนนี่โทรเข้ามาประจำนะครับแต่ว่าช่วงก่อน ผมยัง ไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ใครสนใจ นะครับนรกจักรพรรดิท้ายเขื่อนแล้วก็ เนเปียร์แคระนะครับก็โทรมาได้นะครับ 081-204-9151 นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ